ชอบสบายไหมโยม หลายคนชอบความสุขสบายใช่ไหม โอกาสที่เข้ามา ก็รีบคว้ารีบหยิบ มีผลเสียนะโยม ว่าไหม บ่อยครั้งความสุขสบายก็ทำร้ายเรา ความง่ายๆก็ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ระวัง เช่น เฮ้ย อยากได้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะ ไปผ่อนมา อยากได้กล้องสวยๆนะ ไปผ่อนมา ไปซื้อมา การที่ไปซื้อไปผ่อนเนี่ย ถ้าเงินมันเหลือมาก ไปซื้อไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่บางทีเนี่ย เห็นว่ามันผ่อนง่าย ซื้อง่าย ก็ไปซื้อซื้อซื้อ เงินที่เป็นเงินเก็บก็น้อยลงก็ลำบาก หรือถ้าไปผ่อนไปดาวมาอย่างเงี้ย คน เพิ่งทำงานได้เดือนสองเดือนก็ไปซื้อรถ โดยการวางดาวเนาะ หรือบางทีก็ ดาว 0% ผ่อนแต่เดือนเนี่ย แทบจะเลือดตาแทบกระเด็น ทำให้ คุณภาพในการกินการใช้ลำบากลง ก็เหนื่อย เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสิน ลำบากกายลำบากใจ พอส่งไม่ได้ส่งไม่ทัน ก็โดนยึด หรือบางทีอาจจะจำเป็นต้องขายในราคาย่อมเยา อันนี้เพราะว่าไม่ระมัดระวังโอกาสที่เข้ามาง่ายๆ คนบางคนเนี่ยปล่อยชีวิต ให้ไปตามความง่าย ก็เลยพลาด เพื่อนคนไหนที่ชวนเรา หรือตามใจเรา ชวนเราไปเล่นเกมชวนเราไป เสพสิ่งเสพติดชวนเราไปเที่ยวไปดื่ม ไปบำรุงบำเรอ ตัวเอง ทำให้ปัญหาชีวิตก็ เกิดขึ้น ทำให้ชีวิตวุ่นวาย สับสน การ ติดความสบายติดความง่ายมันจึงก่อความทุกข์ความเดือดร้อนประการต่างๆ เพราะนั้นเนี่ย เลือกได้ ก็เลือกอะไรเป็นสาระเป็นประโยชน์อย่าเห็นแก่ง่าย อย่าเห็นแก่สบายจนเกินไป ซึ่งบางอย่าง ที่มันเป็นสาระเป็นประโยชน์อาจจะเป็นเรื่องไม่ยุ่งยากหรือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยาก ก็ต้องทำ เช่นการศึกษาเล่าเรียน แทนที่มองว่าอะไรเรียนแล้วจบง่าย ก็ควรจะมองว่า อะไรเรียนแล้วมีประโยชน์ต่อตนเองต่อสังคม อะไรคือสิ่งที่เรารักจริงๆ อะไรเป็นสิ่งที่เติมเต็มคุณค่าของความเป็นคนของเรา บ่อยครั้งเนี่ยมีงาน10อย่างให้ทำ เราก็มักจะทำงานง่ายๆก่อน ไอ้งานยากไม่ทำ ก็เลยมีงานดองมาเต็มเลย เหนื่อยอีก เหนื่อยกายเหนื่อยใจในภายหลังอีกตอนจะส่งงานก็รนใช่ไหม ตอนที่ใกล้จะถึงกำหนดเนี่ย รน หรือบางทีมีคน หยิบยื่นโอกาสให้เรามีโอกาสได้เลือก เราเลือกสิ่งที่ง่าย โอกาสที่ง่ายๆ แต่มันไม่ได้ฝึกตัวเอง ไอ้สิ่งที่ทำง่ายๆเนี่ย มันก็ทำได้สำเร็จได้ ดีได้เร็วใช่ไหม แต่เพราะว่ามันง่ายนี่แหละ ทำให้เราไม่ได้ฝึกฝน ทำให้เราไม่ได้อดทนทำให้เราไม่ได้รับผิดชอบเต็มที่ทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ ยกตัวอย่างเห็นภาพชัดอะไรกัน ใครบางคนที่เป็น นักแสดงใช่ไหม การให้เป็นนักแสดงตัวประกอบ กับการที่เป็นนักแสดง ตัวนำเนี่ยเป็นนางเอกเป็นพระเอก หรือเป็นเพื่อนพระเอก เพื่อนนางเอกซึ่งมีบทมากกว่านี่เรียกว่าพระรองก็ได้นะ ไอ้ที่ง่ายกว่าคืออะไรตัวประกอบใช่ไหม แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการเป็นนักแสดงตัวประกอบ ก็คือรายได้ ก็เจ๋งหนึ่ง <laughs> เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เรียกว่ารายได้ก็เลย ก็เรียกว่า สินน้ำใจมากกว่าเนาะ ลูกศิษย์อาตมาบางคน ทำอาชีพนี้นะ ก็ได้ทีละหลักร้อยอ่ะ แต่ตัวนำเนี่ยนะพระเอกนางเอกเนี่ย เป็นหลักพันใช่ไหมหลักหมื่นใช่ไหมบางคนค่าตัวเป็นหลักแสน หลักล้านก็ยังมี แต่มันต้องอาศัยการ ทุ่มเท กับงานที่มันยาก งานที่มันลำบากงานที่ต้องเหนื่อยต้องขบคิด ต้องใช้แรงกายแรงใจมาก การจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องปล่อยวางความเห็นแก่ง่ายลง นั่นแหละชีวิต การทำสิ่งง่ายไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ แต่ถ้ามัวแต่สนใจเรื่องง่ายๆทำแต่เรื่องง่ายๆ อยู่กับกิจกรรมที่ง่ายๆ ชีวิตเราก็จมอยู่ตรงนั้น ก้าวไปลำบาก พัฒนาลำบาก เพราะนั้นไม่ว่าโอกาสไหนจะเข้ามา อย่ามัวแต่เพ่งเล็ง โอกาสที่ ง่ายๆ พึงระวังให้จงหนัก เพราะเราจะ พลาดได้ พลาดโอกาสที่จะเติบโต โอกาสที่จะก้าวหน้า โอกาสที่พัฒนาชีวิตจิตใจของตนเอง เจริญพร